เอ๊ ยึดไว้
โอ้ตัวนี้ก็ยังไม่ตอก เป็นอย่างลงก่อนหมู่เด้
เออ
เออเออเอออืม
เดี๋ยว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 
พอกันเนาะ
แม่น ออกก่อนจ้ะ โอเค อ่า
ไม้ดิบนี่ตอกง่ายเนาะ
แม่นดิบปุ้ยดิบปุ้ยมันอ่อนเด้
โอ้โหเอา
กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พ่อน้องแฝดก็อยู่ที่บ้านของน้องต้าอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ อ่าเป็นฟ้าครึมๆแน่มื้อนี้สงกรานต์มื้อใดส่งท้ายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อที่สิบหกพี่น้องเลยเนาะก็ผ่านมาสามมื้อแล้วสงกรานต์ก็ได้เนาะ ผู้ใดไปดินสงกรานต์ทางใดก็ ขอให้ ดินให้มีความสุขพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงพบพ้อแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ เอาเดี๋ยวจะมาซอยหนุ่มต่อครัวทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยจังใดก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยโอเคไปรับชมกันเลยเนาะ นี่มุมนี้พี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นท่านได้ตอกน้อยหนุ่ม
ยัง
เมื่อวานนี่เล็กเบิดบ่ดูว่าจังไดดึง
เล็กมด
โอ้เล็กเบิดก่อน ไม่ยังไม่น่าจะเป็นไม้เชือกบ่
ว่าไม่จิก
ไม่เชือกเบิ่งลักษณะ อ่า เรียบร้อย ไม้แก่นได้นี่ มาโต ไปรุ่นว่านเจ้าพลึกเนาะบ่รุ่นเนาะ
โคตรโพเลยยังวะ
โคตรโพเลย
แม่น แต่มันมันโหดจังวะ
มันโหดจริงๆเนาะ
โหดจริงๆเดี๋ยว
โอ้จับก่อนเลยหนุ่มเด้อ โอ้แข็งดีเนาะ
ลบไปก็ได้
ไม่มันแก่น
ไม่แก่นมันก็ยาก
จับอีกมุมนึงเดี๋ยวสิหาในห้องก่อน เขาอีก เอาบ่มีจระบีเด้เราต้องใส่ตัวนี้ เอาเนาะ อ๋อ บ่ได้เลยหนุ
ยัง ใส่ตัวบ่ใส่ก็ได้มันเข้าลึก
ไม่ ไม่ เนาะ
ใส่ตัวอื่น
รักอื่นอีกเพราะว่าไม่อยู่นี่นี่สิหลายปีเติบแล้วเป็นมีแต่ไม้แกน
ไม่เก่าคน
ไม่เก่าไม่แกนเลย อ๋อ ต้องเปลี่ยนมือซะแล้วแบบ มาเด้ไอ้หนุ่ม
เข้าน้อยเดียวเนาะ
บ่ได้บ่เวียง
ยังดมไว้
ของแท้ เดี๋ยวตอบอันสองลักนี้แล้วให้หนุ่มต่อ
กันแหละ
ที่จะเป็นมวยกว่าพอแพทย์
คือเดียว
คือเดียววะ
คือเดียว
เอ๊ ยึดไว้
ตัวนี้ก็ยังไม่ตอก บ่ได้เนาะ
ทีแล้วเนาะ บาทเดียว ลองเลย มันงุยยิ้วแล้ว
ตะปูมันอ่อนเลยเดี๋ยวนี้
อ่อนเนาะ ดูไม่แก่น
ดูคือ ดูคือคือตะปูเก่า
ค่อนสีพังละ
ตี
โอเค เดี๋ยวมุมนี้
รอดนะ ใส่ตัวนี้เลยบ่หรือ
แน่นะที่ตอบไปเลย โอ้ เขาสิมีอันนี้ไหมบ่นี่ไอ้
ยังบ่
แม่นขาดเลย
ไปเบิ่งกันนะ
มันสีเหีย สีเหีย ยังยังยัง แม่น ไม่แก้นเอาไปยังไง
ตอนนี้ก็สิได้เรืออีกเหล็กอันนี้เนาะ
ฮะ
เหลือเรืออีกแล้ว
เออเดือกับเก็บไว้ก้อนหน่อยเผื่อมันเอาอะไรไปตอกทางอื่นต่อกันตอกไปอีก
เอาเด็กแสดงจริงตัวนี้นะ ตัวนี้ให้มันนั่งเด็กแสดงอยู่ใน เจ้าเจ้าอยู่ทางในเจ้าเจ้าคือ
อ่าเออใช่
จะได้เปลี่ยนมือตอกก่อนพี่น้อง จังใดแผลตอกขึ้นมีแต่อันนั้นแท้เนาะ
นี่แหละตอนน้ำ
อ่ะโอเคพี่น้องให้เบาเวียงตอกต่อพี่น้องเนาะ นี่ มื้อนี้จะเร่งมือให้หัวแล้วว่าซั่นซะ ฝั่งนั้นแล้วเบิดแล้วพี่น้องเนาะ
มามืออื่นมันจังสิได้เห็นแนวใหม่เนาะ
แม่นมื้ออื่นก็มือมื้ออื่นก็เฮ็ดแนวใหม่
มือนี้ต้องที่ได้เห็ดเกยออกอะไรบ่นี้
มื้ออื่นบ่
แม่น
จะได้เฮ็ดเกยอีกเนาะ
มันนี่มัน
ของน้ำเด้อจ้ะ
ห้องน้ำบ่แรงก็แล้วดอก
มาแรง
อ๋อ
แรง
ไปย่องกลางคืนเลย
น้องตอนคืนมันบ่แดด
เพราะว่าเขาเหลือแต่เสาะลงเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เสาะลงให้มันเพียงกันได้บ่เวียง
เสาะลงจังซี่
ก็ไล่นะ
โอ้บัด
สักหน่อยทางบ่เตียงมาเพิ่นให้เด้อบ่แล้ว
งามบ่
ห้องน้ำเพิ่น
โอ้ เพิ่นก็อยากให้เร่งมือ
เพิ่นเพิ่นอยากเพิ่นอยากให้เห็นของน้ำเนาะ
แม่น
แม่นอยากให้ อันใดก็คือกันเนาะ
ไปเฮ็ดดงหมู่
ว่าหนึ่งมากับบัดเวลาจุ่มไม้อ้ายเพิ่นมาหาบัด เพิ่นอยากเข้าห้องน้ำเด้เนาะ
แม
แม่น่
น
เพิ่นขี้ข้านไป ป่า บิดรวมไว้ซั่นซะ
เอา
ได้เนาะ
ได้บ่
ได้ครับ
ดึงตัวนี้ไปก่อน
บ่ไอ้หนุ่มเพิ่นวิทย์ได้บ่หั่นนะ
ยังตัว บ่ได้จังนะ โดย
เอาได้เรื่อง
ที่ถอยกล้องออกมาก่อนว่า เป็นที่ยายน้ำออกไปจากที่ ผู้ใด ยายได้ก็โก้คืนบ่ได้ไล่ได้พี่น้องอันนี้
ของแท้เนาะ
แค่ที่
ต้องเป็นโรงงานเพิ่นก็เท่านั้น
แต่หลังจากที่เขาเก็บให้แล้ว
แม่นไอ้หนุ่มออกมาทางนี้ด้วยหนุ่ม อ่าเจ้าออกมาทางนี้ เล็กสอดมา เด้อวางมือเด้อ
เออวางมือเด้อ
ถูกมา
เดี๋ยว
เออระวัง เอามานี่จับไม้นะกันไว้กันไว้
เอา
เก่งแน่อันไม้น้ำดุมนี่ก็มีแต่ได้
เออเล็กตะปูเลย
แม่น
เหยียบเนาะ
แนว
เดี๋ยวเด้อ
ถือกองมาน้ำหน่อย ให้ให้ดูคุยได้
ลูกปุ้ย
ใช่
ชุดมา
ข้าง
สีเดียวพี่น้องเนาะ
โอ้โหตัวเวียงบ่หันกล้องมาให้พ่อแพทย์เลย
โพดโพเลยติ
<laughs> ลืมเลยตัวเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเด้อ ครบเลย เดี๋ยว โอเค ถูกมา พอเราต้องคอยเห็ดใส่ความระมัดระวัง
เดี๋ยวหลายเติบเนาะ
แม่นลายเติบ เดี๋ยวมันมีอันหนึ่งต่ออีก
ลบลบอีกยังได้เลย
ได้ได้ได้เอ้ยเดี๋ยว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 
ใส่
เดี๋ยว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 ปลดก่อน
เกาะนี่เนาะ
เกาะเด้
ยังใหม่
อิใช้ปั่น เดี๋ยวเดี๋ยวมานุ่ม ปลดก่อน
มาแล้วพี่น้องเลย เข้าห้องน้ำ โอ้
เป็นหนึ่งลงก่อนหมู่เด้ เออเออเอออืม
เดี๋ยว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 
พอก่อนเนาะ
แม่น ออกก่อนจ้ะ โอเค อ่า เปิดได้
เอาไม้มาหักเวียง
ตัวไหน
พอแพทย์เปิดแล้ว บอกว่าจะมาตอกบ่
แม่
อ่า
เปลี่ยนมือใหม่อีกบ่
แม่น
มาบดเรามาเทงมาตอกอันแบบว่า ต้นน้อยต้นแนวแน่นะ
อีกอีกนะ
ต้นซักเอาไว้ ตัดก่อนใช่ไหม
ถุงเสื้อเนาะ
โอ้
เพื่อเป็นการจับถนัด
แม่นเอาจัดจัดบอบอส
เอายานแบบนี้บ่
บ่ได้เนาะ
เอาตึงๆอีก
มึงเด้อ
เอาคอคอนึงอีกไง
นี่เอาคอนี่
มันมันแบบว่ามันสูงโพด ผู้
โอ้ตกเนาะ
สูงโพด
ลงอีก
อ่า
อ่าโอเค เนาะเมื่อวานนี่ก็บอกว่าได้มาตอกสองห้าวนี่ แล้วก็ยังเหลือห้าวหนึ่ง
จัดเลยบอบอส
นี่ก็มาตอกอีก
แม่น
ได้จังซั่น ตึงลายกับมัน ยานอัน
มันสิงานทั้งลุ่มเนาะ
แม่น ลบเลย
แม่น
โอเค สีมือตอก โมยอกไปเนาะ
สุดยอดเนาะ ทบเรียบร้อย
ไม่ดิบนี่ตอกง่ายเนาะ
แม่นดิบปุ้ยดิบปุ้ยมันอ่อนเด้
โอ้โหน้อง เฮ็ดทำภารกิจเฮ็ดหัวนี่ก็คือสิได้เฮ็ดอย่างอื่นแหละเนาะ
แม่น
อืม ทางด้านในเหล่าเพิ่นก็ ยังบ่มาเพิ่นเฮ็ดเพาะไก่พี่น้องไม่ว่า
คือว่าได้ยินเพิ่นตอกอยู่เด้อเด้ๆแม่นหรือเห็นแล้วก็เมีย
ปอกๆเลยเนาะอ่าเราจะไปช่วยเพิ่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเห็นนี่แล้วไปช่วยเพิ่น
แม่นนิ่งหัวใกล้สิแล้วเลยเด้
แล้วเด้เดี๋ยวเอาเดียวเนาะ
แม่น โอเค
อ๋อ
อ่าคุณขอบอสต้นนะเด้อ
เป็นได
คุณไปจับให้เราต้นขาวๆนะ เสาขาวๆนะ
แม่นบ่
แม่นเป็นลักเก่ามันสิแน่นเด้เอาไปยึดเจ็ดตัวนั้น
แม่นบ่
พอแฝดว่า ลักไม้ละสิยังบ่แน่นปานใดเออลักนั่นล่ะ
โอ้รักตัวนี้แบบว่าพังไว้แต่โดน
อ่ะเด้บ่ติงเลย แม่น
รักเก่า
เอามางานเอาลักนี้
เห็นปะ ค่าหยังแหละ
ผมได้เข้าแล้วก็ไปอยากออกเนาะ <laughs> ขึ้นพี่ก็ได้
นี่เกินที่บ่
แม่น ได้บ่ ตึกนี้บ่
ได้บ่ ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
ได้ดอกเนาะ
แล้วเราจะนึ่งออกมาลัก
ไปแล้วเนาะ
โอเค
คือว่างานนี่เนาะ
งานบ่
เอาอีกบ่ เริ่มไม่เลือกบัด
โอเคเนาะ
อันนี้แหละเลือก
โอเค เราตีแห้งหน่ะแล้วบอกว่าได้คอน รุดเด้
คอนแตง ดบไว้คือเอา
คอนแตง
โอเค ว่าแต่ทำสายกีตาร์คุณนะ
ปิ้ง
ดีดบัก อันนั้นเลยบักเข่งเนาะ มีได้บ่ยุ่งมาอีกบ่
แม่น ดันไม่ออกมา อาจจะได้
โอเค
ย้ำลงอีกนะคือว่า เออ
สูงเกินบ่ โอ้ทบลงทางผิดต้องทบขึ้นแล้วจึงถึงเนาะ
แม่น
เพื่อเวลาคนขึ้นเหยียบ
ตามหลักการจะต้องทบขึ้น
แม่ ล้างน้อยแห้งนี่ก็ตอกบ่
ตอกคำตอกได้
ป๊อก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 คอยป๊อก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 หานะ
แข็งได้นี่เนาะ
แม่นของแท้เด้
น้อยน้อยแท้เด้
น้อยพริกขี้หนู โอเคเดี๋ยวรักหนึ่งบ่
เหลือลักน้อย โอ้เลยกระปูท่านได้ตอกกับโคตรตัวนี้เนาะ
<laughs>
มันก็โคตรแล้ว
ลุบแล้วแบบนี้
เป็นเล็กเก่าบ่
โอเคเนาะเอาโมมีต่อเนาะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เช็ดชุดไอเช็ดชิ้น ในการทำรั่ว
เอาทั้งชุดแล้วเนาะ
แม่นชุดเลย
เลย
นี่ชุดแล้วตัดเลย
อ่าแต่ว่าสิบ่แดดเริ่มแดดอีกเนาะ
แล่อีกได้ป่าวะ
ภายในตอนเช้ามีแต่ว่าเน่งน้ำแล้วเราไปเฮ็ดข้าวไก่เนาะ
แม่นไปซอยให้เราพุ่นละ
อ่าใช่เรา โอ้ใช้เหล็กเก็บ
อ่า โอเคได้บ่
น่าจะได้
ตัดเลย โอเคตึงปันสายกีตาร์
เออ
โอเค
ถึงตังแล้วเนาะ
ตึงเลยตอกเลย อ่า
โอเค
ตึม
อ่าตอนนี้ตังติ้งติ้งอีก
ตอกเลยบอกว่าตอกเลย
เสกโลโซมาต่อยค้อนไทยได้เลยนี่
อ่า
เป็นแชมป์เลย มือกีตาร์เนาะ
แมน
ร้อยเรียบร้อย
ก็คือเรียบร้อยพี่น้องเน่งน้ำเนาะ เออนี่ก็ได้
ยังสอง
เสร็จสิ้นภารกิจ
ยังสองภารกิจบัด
ยัง
ยังสองภารกิจ
ยังยังแนะ
ยัง
ขุดห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำแล้วก็กับ
กับตอกเกย
ตก ตอกกระเบยออกซื้อบ่ได้ใช้บ่ได้ใช้นั่นดอก
แม่นดอกเกยออก
แต่เพชรอันนั้นออกซื้อมุ้งออก
มีแต่จังใดก็มุ่งหน้าทำห้องน้ำต่อมือแรงเนาะ
แรงก่อน
แต่ว่าตอนแรงช่วงแดดอ่อนๆอ่าดูว่าทีมงานเราอาจจะบ่ได้อยู่ซอยเนาะพี่น้องเพราะว่าจะได้เดินทางกลับก่อน
อืม ยังบ่หลายบ่ได้
พอตอนแรง สิซอยช่วงเช้าอัปเดตตอนเช้าอะไรพี่น้องเนาะ อ่ามา
ช่วงแรงๆให้ ทางช่องอื่นมาอัปเดตเนาะเพราะว่าหลายช่องนี่
แม่น โอเคเนาะจบเสร็จสิ้น
อ้าวโอเค
โอเค
อ้าวส่งคืน
แม่น
ทางด้านเบาลง
ร้อย
จ้าจ้าพี่น้องเอ้ย
โดย
ตอนนี้ก็ได้เข่งงามไปที่เรียบร้อยเนาะ
แม่นโดย เอ้าโอเคพี่น้องเนาะ กะ นิ่งหัวทางด้านหัวของน้องตะหรือของไอ้นุ่มกะ แล้วพอดีเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจทางด้านเฮ็ดหัว ก็เหลือแต่ต่อเกยกับอันเฮ็ดห้องน้ำขุดห้องน้ำอะไรพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ว่าอ่าไอ้นุ่มเราแนะนำไอ้นุ่มเราขุดห้องน้ำอะไรมือแรงก็ได้ เพราะว่าตอนอ่าช่วงนี้เราก็สิไปซอยไอ้เราก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มาซอยเราเราก็บ่ต้องไปซอยเพิ่น ต้องแล่นซอยกันหั้นนะพี่น้องเนาะอันใดก็ได้ ไปกัน มีแต่ว่ายากของตัวเองก็บ่ได้แหล้วพี่น้องเนาะแต่หมู่ก็ยากคือการเวียกงานแต่ก็สละมาซอย อ่าเช่นไอ้หนุ่มคือกันเราก็มีเวียกแต่ว่าสละไปซอยทางไอ้เรานํแลนเฮ็ดของตัวเองนํเนาะพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ย จังใดก็ได้ ช่วยกันจับช่วยกันนั่นคนละไม้เดี๋ยวมือเดียวกันแล้วพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้จังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่สละเวลาเข้ามาเบิ่งติดตามรับชมเนาะขอให้พี่น้องจังใดก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อพี่น้องมีหยังก็ อ่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันพี่น้องเนาะหรือว่าแนะนำมาได้พี่น้องเนาะหรือว่าทางใด อ่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่ก็ ติชมกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี